เมื่อคืนนี้นะครับก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ 5 นะครับ คือเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อวานนะครับ ที่บอกว่าเลสเตอร์ไม่หมูให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคี้ยวแน่นอนครับ แล้วว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ย2ฤดูกาลเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่สามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับ และเคยแพ้ไปถึง 4-2 เลยทีเดียว โดยรูปเกมก็ไม่ได้มีใครเหนือกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ ผลัดกัน pressing แล้วก็ผลัดกันเสียบอลอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาศัยจังหวะสวนกลับและการเข้าทำที่รวดเร็วนะครับ และทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูชัยจากเจดอนซานโชนะครับ ที่เป็นแอสซิสต์ของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจของเกมเมื่อคืนนี้นะครับ ผมขอพูดเป็นบางจุดนะครับ เรื่องแรกนะครับดาวิดเดเกอาครับ ตั้งแต่ที่เสียฟอร์มในนัดที่เจอเบรนท์ฟอร์ด 4-0 นะครับ ตั้งแต่นั้นมาผมสังเกตได้ว่าดาวิดเดเกอาเลือกที่จะเตะทิ้งตลอด เลือกที่จะเตะบอลขึ้นหน้าตลอดและไม่เล่นเสี่ยงแบบจ่ายสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าครึ่งหลังก็มีบ้างครับที่ เดวิดเดเกอาเนี่ยกล้าที่จะเล่นมากขึ้นนะครับ แต่โดยรวมเดวิดเดเกอาก็ยังคงสาดขึ้นหน้าเน้นปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการจับคู่ของราฟาเอลวารานกับลิซานโดมาร์ติเนสนะครับต้องบอกว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะราฟาเอลวารานนะครับที่ถือว่าเป็นปราการด่านสุดท้ายที่ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ เก็บบอลทุกจังหวะที่ลิซานโดมาร์ติเนสพลาดหรือแม็กโทมิเนพลาดนะครับ หรือแม้กระทั่งไดเอโกดาโลนะครับ ต้องบอกว่าปราการหลังรายนี้ เริ่มที่จะเห็นประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ซื้อมาเมื่อฤดูกาลก่อน ส่วนลิซานโดมาร์ติเนสก็ต้องบอกว่าเจมี่วาร์ดี้ไม่ใช่กองหน้ารูปร่างใหญ่ที่จะกดดันลิซานโดมาร์ติเนสได้มากนะครับทำให้การที่ต้องเล่นลูกกับมือหรืออะไรพวกนี้ลิซานโดมาร์ติเนสก็เล่นได้แบบสบายๆแล้วครับเก็บกินสบายๆเลยนะครับ ก็เลยไม่น่าหนักใจเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อวานนี้กองหลังแมนยูก็โดนใบเหลืองถึง 3 คนเลยนะครับ ก็เล่นเอาเสียวสันหลังเหมือนกันนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ ส่วนแดนกลางนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสคริสเตียน อีริกเซนนะครับ แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับ คนที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ ก็ 3 นัดติดแล้วนะครับ ตั้งแต่นัดที่เจอลิเวอร์พูลเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็นัดล่าสุดก็คือเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่ต้องบอกว่าแม็กโทร่างทองมีจริงครับ และต้องบอกว่าการทำหน้าที่ของเขาในการ ดักบอลการตามสกัดการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยหน้าที่ของเขาทำได้อย่างสมบูรณ์มากๆ ส่วนคริสเตียน อีริกเซนกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็เล่นอยู่ในมาตรฐานของเขาครับไม่ได้โดดเด่นมากมายเป็นพิเศษนะครับ ส่วนจาดอนซานโชนอกจากลูกประตูชัยแล้วก็ไม่ได้มีจังหวะหวือหวาหรือว่า มีส่วนร่วมกับเกมมากนักนะครับ ส่วนคาร์เลสฟอร์ดครึ่งแรกก็เล่นได้ดีนะครับ แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยพักบอลไม่ค่อยได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหนื่อยหรืออ่อนแรงหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เก็บบอลไม่ได้เลยนะครับทำให้ต้องส่งคริสเตียโนโรนัลโดมา ส่วนแอนโทนี อีลังกานะครับก็อย่างที่รู้กันครับไม่ได้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหรือทักษะพิเศษอะไรมากครับก็เล่นด้วยความมุ่งมั่น และก็แผนของเอริกเทนฮากจริงๆครับแต่ก็ต้องบอกว่าการมาของแอนโทนีจะทำให้อีลังกาหลุดจากตำแหน่ง 11 ตัวจริงแน่นอนครับเพราะว่า เมื่อคืนนี้ผมรู้สึกได้ว่าถ้าวันเมื่อคืนนี้ มีแอนโทนีอยู่ในทีมแทนอีแลงกา ผมคิดว่า มันจะสามารถกดดันแนวรับของเลสเตอร์ซิตี้ได้มากกว่านี้ แล้วก็จะดูหวือหวามากกว่านี้ทั้งจาดอนซานโชและแอนโทนีผมบอกเลยว่านัดหน้าเจออาร์เซนอลน่าจะสนุกที่จะได้เห็นแอนโทนีลงสนามนะครับ และก็จะเป็นมิติใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยเพราะว่าเราไม่ได้เห็นแบบนี้มานานมากแล้ว แล้วก็หวังว่าแอนโทนีจะทำผลงานได้ดีด้วยนะครับ ส่วนคาเซมิโร่เมื่อวานเปลี่ยนตัวลงมานะครับ ก็ต้องบอกว่า ยังไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเซนส์บอลทักษะเฉพาะตัวหรือว่าประสบการณ์ของเขาอะก็ช่วยทีมได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ ความ world class อ่ะมันเห็นอยู่ในตัวของคาเซมิโร่เลยครับ แม้ว่าจะมีจังหวะผิดพลาดจ่ายบอลเสียนะครับ ก็ต้องให้เขาปรับตัวกันไปอีกสักพักครับ ส่วนเฟสที่ลงมาที่หลังสุดประมาณนาทีที่ 80 กว่าๆครับ ก็เหมือนเอริกเทนฮากสั่งมาให้ทำหน้าที่ตัดเกมรับ ตัดเกมสวนกลับของเลสเตอร์ซิตี้ครับ ก็ทำหน้าที่แค่นั้นจริงครับสำหรับเฟสเมื่อวานนี้ ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ต้องบอกว่าทุกคนต้องยอมรับความจริงได้แล้วครับ เพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดเหมาะกับการเป็นสำรองและลงมาเป็นทีเด็ดในช่วงท้ายๆนะครับ เพราะว่าแผนของเอริกเทนฮากคริสเตียโนโรนัลโดดูแล้วไม่สามารถที่ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงได้แน่ๆนะครับ เพราะว่า เทนฮากต้องการบอลในการ pressing การวิ่งไล่นะครับ และโรนัลโดเนี่ยตอนนี้สภาพร่างกายเขาไม่เหมาะกับการทำแบบนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้แม้ว่าลงเป็นตัวสำรองอ่ะแต่ว่า ดูรู้เลยว่าคริสเตียโนโรนัลโดในปีนี้กับปีที่แล้วนะครับที่มาใหม่ๆนะครับมันต่างกันมากครับ รู้สึกว่าความฟิตทักษะอะไรเงี้ยของโรนัลโดบางอย่างเนี่ยมันหายไปนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการจบสกอร์ก็ต้องบอกว่าก็ยังคงมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมครับ แต่จังหวะเลี้ยงจังหวะอะไรที่เราเคยเห็นน่ะมันก็อาจจะไม่มีแล้วในตัวคริสเตียโนโรนัลโดเพราะว่า speed ของเขาว่ามันตกลงไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีดราม่าหรือเปล่าสำหรับติ่งของโรนัลโดครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงไม่เลือกคริสเตียโนโรนัลโดลงเป็น 11 ตัวจริง อย่างที่ใครหลาย ๆ คนต้องการนะครับที่บอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดดีกว่าแรชฟอร์ดดีกว่ามาร์ซิยาลแต่ผู้จัดการทีมครับก็ต้องเลือกนักเตะที่เข้ากับแผนของเขา เป็นตัวเลือกแรก ๆ ก่อนนะครับ ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดเหมาะกับการเป็นตัวที่เป็นทีเด็ดในช่วงท้ายเกม หรือช่วงที่ต้องการประตูครับ เพราะว่า ความเป็นผู้ชนะของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมันยังคงมีอยู่แน่นอนครับ ก็สรุปภาพรวมนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ก็เล่นได้ตามแผนที่เอริกเทนฮากวางไว้ครับ แม้ว่าจะมีจังหวะผิดพลาด หรือบางจุดที่ต้องกลับไปแก้ไขนะครับ แต่ก็ยังถือว่า ประคับประคองตัวเองและเก็บ 3 แต้มกลับมาได้นะครับ และนัดหน้าเจอกับอาร์เซนอลต้องบอกว่าสนุกแน่ๆ และผมรอดูแอนโทนีลงสนามไม่ไหวแล้ว และไม่รู้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับแอนโทนีมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอดูนะครับสัปดาห์หน้าครับวันเสาร์ครับ อย่าลืมครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ